สวัสดีครับ สนุกเดอะรีวิวครับ วันนี้เราอยู่กับแท็บเล็ตของ HUAWEI นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งาน HUAWEI ที่เป็น HMS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น HarmonyOS หรือ EMUI ในการเข้าประชุม Google Meet นะครับ ว่าต้องทำยังไง ซึ่งมันทำได้แน่นอนไปดูกันครับ สำหรับวิธีการนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Petal Search ก่อนเลย เสร็จปุ๊บเรา search คำว่า Google Chrome นะครับ Google Chrome search เลย จะอยู่ที่ลิงก์แรกนะครับ กดติดตั้งได้เลยครับ รอสักครู่เดี๋ยวมันจะดาวน์โหลดเองนะครับ แล้วก็จริงๆปุ๊บมันจะเด้งดาวน์โหลดขึ้นข้างล่างเลยนะครับ แต่พอดีไฟล์เนี่ยผมดาวน์โหลดไปแล้ว มันก็เลยขึ้นซ้ำนะครับ ปกติจะขึ้นข้างล่างตรงนี้เลยดาวน์โหลด เราก็รอมันนิดนึงนะครับ ไฟล์จะค่อนข้างใหญ่ครับร้อยกว่าเมก พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจะขึ้นติดตั้งอัตโนมัติเลยครับ มาตรงนี้เรากดติดตั้งได้เลย เราก็รออีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีไอคอน Chrome ขึ้นมา เรากดเข้ามาใน Chrome ได้เลยครับผม ก็จะมีขึ้นมาถาม เราก็ยอมรับและทำต่อ ถัดไปได้เลย ไม่ต้องสนใจ เข้ามาหน้านี้ข้างล่างมีขึ้นสักอย่าง กดไม่ขอบคุณไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ให้ search อะไรก็ได้มั่วๆไปหนึ่งที ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำแบบนี้ แต่ผมลองปกติแล้วมันไม่ได้ เสร็จเรากดเมนูสามจุดขวาบน เลื่อนลงมาเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ มันจะมาเราข้างบนเรากด แล้วเราทำการวางลิงก์สำหรับเข้า Meet ของเราได้เลยนะครับ เราก็ไปได้เลย ปุ๊บมันจะพามาหน้านี้เลยนะครับ ก็จะมีการขออนุญาตนู่นนั่นนี่เต็มไปหมด เราก็อนุญาตไปทั้งหมดเลย ถามอะไรมาอนุญาตให้หมดครับ ไม่ต้องสนใจ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราก็สามารถเปิดกล้องเปิดไมค์ได้แล้ว เราก็เข้ามาได้เลยนะครับ ใส่ชื่อนิดนึง เราก็ขอเข้าร่วม เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูกล้องกันนิดนึงว่ามันใช้ได้จริงนะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้คือกล้องของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ นี้ก็สามารถใช้ได้แล้ว และนี่ขอวางสายก่อน เรียบร้อยนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการใช้งาน Google Meet ใน HUAWEI ที่เป็น HMS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น HarmonyOS หรือ EMUI ก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่ครับ ถ้าใครมีคำถามหรืออยากคุยกับเราสามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านกันอย่างแน่นอน ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel เราเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ The Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ